งานให้ว่า รถคันนี้จุดไหนที่มันเสีย เนื่องจากว่ารถชนมานะครับ ช่างจันไม่ได้ขับด้วยหรอกแต่ว่าช่างจันดูจาก เครื่องตั้งศูนย์รู้เลยว่าคันนี้ชนด้านขวา ในลักษณะการชนเนี่ย แม็กอาจจะแตกยางอาจจะแตก
ไม่เหลือ
สองนะครับ ในจังหวะที่ชนคือมันชนด้านขวาเป็นหลัก มันทำให้คัตเตอร์ถอยหลังดูจากตรงนี้ครับมาดูนี่ครับเจ้าของรถนะ นี่ครับ เรามองดูจากด้านขวานะครับ ฝั่งนี้ลบ77ฝั่งนี้ลบ424แต่กลับกันครั้งนี้เป็นบวกบวกแสดงว่ารถคันนี้ ชนด้านขวาถามว่าชนแรงไหมความเร็วน่าจะไม่เกิน80นะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่ข้างซ้ายไม่โดนอะไรเลยข้างซ้าย ข้างซ้ายนี่ถือว่าดีมากนะครับ FC นะ ดูจากข้างซ้ายครับเห็นไหมครับ
เบอร์สี่
ข้างซ้ายถึงจากกระชนหน้าและเสียหายแล้วแต่นะแต่ว่าดูจากศูนย์ล้อและข้างซ้ายนะครับถือว่าปกติไม่กระทบอะไรเลยนะครับ
แต่จะออกเย็น
แต่ด้านขวาด้านนี้นะครับ
กันช้ามันเท่าไหม
พอมาตรวจดูแล้วนะครับลูกหมากคันชักไม่คดลูกหมากแหลกไม่งอนะครับ
จริงๆผมไม่ใช่ไหมเนี่ย
แต่พอดูจากตัวเลขแล้วนะครับ ที่ล้อมันบานออกแต่ว่าหนึ่งปีกนกด้านบนครับเห็นไหมครับ
เปิด
ปีกนกด้านบนมีการบิดตัวถอยหลัง
สรุปมาเลยคุณบอกเย็นผมก็เย็นอ่ะ
แล้วก็ปีกนกด้านล่างมีการบิดตัวถอยหลัง เพราะว่ามันชนในลักษณะแบบหน้าเต็ม ไม่ได้ด้านข้างชนมันชนลักษณะชนด้านหน้าเต็ม อาจจะเป็นพวกตอหม้อหรือจะเป็นเสาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทำให้ล้อข้างนี้เกิดการบิดตัวถอยหลัง พอล้อบิดตัวถอยหลังปุ๊บนะครับนี่คือการชน พอชนปุ๊บล้อบิดตัวถอยอย่างนี้
เบอร์สี่อ่ะ เบอร์สี่อ่ะ
ออกมาอย่างนี้ครับ มันก็เลยทำให้
เบอร์หนึ่งก็ไม่รู้สึกเลย
มุมล้อมันแบะออกนะครับ ดูจากตัวเลขเห็นได้
เบอร์สองก็ไม่รู้สึก
ชัดเจนเลยนะครับ ทีนี้ส่วนเจ้าของรถก็ไม่ได้ขับเองเนาะรู้สึกว่าลูกชายเป็นคนขับ นะครับ ชนด้านไหนแรงครับ ชนด้านขวา ทีนี้วันนี้ผมจะตั้งมุมโทรให้นะครับจะแก้ตัวเลข 400 นี่ครับ ให้มันเป็นบวกแบบฝั่งนี้เอาช่างตั้งได้เลยครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะแก้ได้นิดหน่อยนะ ก็คือจะตั้งให้มันดีที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็จะแก้ให้มันหายติดลบนะครับ ทำให้ดีที่สุด แต่ถ้าจะให้ดีกว่าการตั้งก็คือเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนใหม่ก็อยู่ประมาณ ครึ่งหมื่น แต่ไม่ต้องเปลี่ยน เอาแค่500 บาทพอ เดี๋ยวผมทำให้500 บาท แล้วขับดีๆ แล้วไม่กินยางนะครับ ถามว่ามันตั้งได้ไหมตั้งได้ครับ แล้วก็ขันน็อตตัวนี้เข้าครับนี่ครับ พอเรามีการขันเข้าปุ๊บมันจะทำให้เกลียวน็อตทั้งสองข้างไม่เท่ากันนะครับ บางคนบอกว่าช่างแบ่งเกลียวให้สองข้างเท่ากันได้ไหมทำได้แต่คุณต้องเปลี่ยนปีกนกบนเปลี่ยนปีกนกล่างเปลี่ยนคอม้าคือมันเยอะค่าใช้จ่ายมันเยอะ แต่ถ้าเรายอมให้เกลียวน็อตไม่เท่ากัน แต่เราสามารถดึงข้างนี้เข้า โดยจากตาเปล่าล้อมันถ่างออกใช่ไหมครับ ออกมาเยอะมากเลยนะครับ FC นะล้อออกมาเยอะ ทีนี้เราก็จะหมุนเกลียวตัวนี้เข้าไปอีก เอาเข้าไปเท่าที่เราจะเข้าไปได้นะครับ นี่คือเป็นการเอาดึงหน้ายางเข้า พอดึงหน้ายางเข้าตรงเสร็จปุ๊บต่อไปเราจะดึงคัตเตอร์เดินหน้ามาอีก การดึงคัตเตอร์เดินหน้านี้มันจะทำยากนะครับ รุ่นนี้ไม่มีตัวปรับนะครับ
แต่นี่คนไทย ทำไม่ค่อย
ทีนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องรถนะครับ ก็มาปรึกษาช่างจันได้ช่างจันเป็นที่ปรึกษาให้แก้ปัญหาท่านได้เรื่องรถกินยางช่วงล่างเสียศูนย์ล้อเสียนะครับ นี่เขาว่าถ้าชนมากก็เสียศูนย์มากชนน้อยก็เสียศูนย์น้อยไม่ชนเลยก็ไม่เสียศูนย์เลย เพราะฉะนั้นรถที่จะตั้งศูนย์ก็ต้องดู เหตุและผลเนาะ ถ้าใครใช้งาน ในท้องไร่ท้องนาแล้วก็ขึ้นลูกระนาดบ่อยๆ อะไรประมาณนั้นถ้ารู้สึกว่าพวงมาลัยเอียงรู้สึกว่ารถผิดปกติ ให้มาตั้งศูนย์ทันทีแต่ถ้าเราใช้งานมาแล้ว1 ปีรถยังไม่กินยาง พวงมาลัยก็ตรงรถก็ดีไม่ต้องตั้งวิ่ง2 ปีก็ปกติก็ไม่ต้องตั้งวิ่ง3 ปีปกติก็ไม่ต้องตั้งนะครับแสดงว่าเราใช้งานดีหรือว่าใช้งานน้อย เพราะฉะนั้นการตั้งศูนย์นะครับให้ดู อาการของรถ แต่ถ้าเปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ดูที่อายุการใช้งาน น้ำมันเครื่องก็10,000 โลเปลี่ยนทีหนึ่งเราจะวิ่ง30,000 โลเปลี่ยนเลยก็ไม่ได้ เราต้องมีความรู้ตรงนี้นะครับ น้ำมันเบรกก็100,000 โลเปลี่ยนทีหนึ่งน้ำมัน power ก็100,000 โลเปลี่ยนทีหนึ่งยางก็100,000 โลเปลี่ยนทีหนึ่ง นะครับ นี่นะครับนี่ถามว่าตั้งยากไหมตั้งยากนะ ตั้งยากแต่เราก็จะตั้งให้เราไม่ไล่ลูกค้าหนี ไม่ใช่ว่าเห็นงานยากไม่ตั้งให้หรอกกลับบ้านไปก่อนไม่ตั้งให้หรอกไปตั้งที่อื่นเถอะไม่เอา
ก็เมื่อวานผมทำรถผมไปรถอีกดีนะ
เราจะตั้งให้เท่าที่เราทำได้
กูเอาน้ำยาแบบแช่น้ำแช่
แต่จะให้มันดีเหมือนรถ ใหม่ๆเลยมันไม่ได้นะ
เพื่อให้มัน
ใช่
แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าเมื่อกี้เยอะ
เอาพอประมาณ
ความถังเติม
ให้มันดีขึ้นจากเมื่อกี้ประมาณสัก 80%
ครับ
มันไม่หมดน้ำยามันเป็นก้อนอากาศมันร้อน ลองแช่
นี่เราก็จะหมุนเข้านี่ครับมาดูตัวเลขนะครับนี่ดูตัวเลขเอาแขนหลบหน่อยให้
สาดแช่แข็งเติมความเติมความ
FC ดูตัวเลขด้วยนะครับอันนี้450นะครับมันจะลดลงมาเรื่อยๆครับ420 420 401 300 370 306 304 316เห็นไหมครับจะลงมาเรื่อย
ตั้งหุ่นเดินนะ อยู่ไม่ทำแตกต่าง
ๆนะครับอันนี้เราตั้งมาถูกทางแล้ว200แล้วตอนนี้ตั้งมาได้200สุดแล้ว ทีนี้เราก็จะ ปรับอีกรอบนึง เห็นไหมมันสุดแล้วยังไม่ดีพอ เราต้องทำให้ดีกว่านี้อีก เป็นไงมันละเอียดไหมล่ะ ไม่ใช่ว่า เราจะทำแค่ครึ่งทางแล้วก็ปล่อยงานไม่ได้
โอเคเลยเนี่ย
ต้องเป๊ะต้องชัวร์ ไม่งั้นจะเสียชื่อร้าน นี่แหละครับการตั้งศูนย์ตั้งยากครับบางทีเราตั้งยากแบบนี้บางคันก็ต้องรอนาน อย่างคันนี้ตั้งอยู่สัก1 ชั่วโมงคันหลังโอ้แล้วเมื่อไหร่คันนี้จะลงสักทีเนาะรถฉันจะได้ขึ้นขอใจเย็นเถอะผมขอเอาคันนี้ให้ดีก่อน
ตู้
ถ้าคันนี้ยังดีไม่พอจะไม่ปล่อยงานนะครับ เดี๋ยวเราจะคันนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ
ได้
โอซาห์รอตั้งนานทำแค่ หน่อยเดียวปล่อยงานเลยไม่ได้นะต้องทำให้มันสมกับที่รอนานใช่ไหมป๋า อันนี้มาวันที่2แล้วนะคันนี้มาดูตัวเลขกันนะเมื่อกี้เท่าไหร่นะ250จาก400นะ ดีขึ้นมาแล้ว 200% เอาหลบมือหน่อยหลบมือหน่อย เหลือ180 170เหลือ160ดีขึ้นแล้วเหลือ120เหลือ90แล้ว โอ้เหลือ70แล้ว เป็นไง โอ้โหเมื่อกี้จาก400ดีขึ้นเท่าไหร่แล้วเนี่ย จริงๆ70เขาก็ปล่อยงานได้แล้วนะแต่ของเรายังไม่ปล่อย เอาให้ดีขึ้นกว่านี้อีก เป็นไงเจ๋งไหมล่ะ ดูตัวเลขนะครับ แขนบังแขนบังเหลือ28เอาสัก10ตัวนี้ไปดีนิดนึง เห็นไหม ได้เลยไหมแจ่มไหมตัวเลข นี่แหละครับ หายไหมจาก400เหลือ14แล้ว 0.14 ได้ไหมนะ14 15เนี่ย โอ้โห ถามว่าดีขึ้น 400% เลยอะ <laughs> นี่แหละครับ FC ครับ เมื่อกี้เหลือ14เนาะ ตอนนี้เหลือ7แล้ว ถือว่าใกล้เคียงครับ เอามองดูล้อดิเล็งดู ตรงแล้วว่ะเฮ้ย ไม่ต้องเปลี่ยนคอมาแล้วเนี่ย แต่เปลี่ยนใหม่ก็ดี <laughs> ต้องเปลี่ยนครับป๋า
ปกติต้องเปลี่ยน
ทีนี้ก็เวลาวิ่งจะกินขวาหน่อยนึง ครับเพราะว่าด้านนี้มันคด มันบิดตัวถอยหลังไป นะครับ
วิ่งไม่ไกล
ครับก็ใช้งานเนาะ นี่แหละอย่างน้อยก็
ไปดีกว่ากี้
ช่วยได้ไม่ให้เราต้องไปเปลี่ยนใหม่เสียเงินเยอะ อย่างน้อยผมก็ช่วยไม่มากก็น้อยก็ถือว่าช่วยกันดีไหม
ดีกว่ากี้เยอะ
ดีกว่าเยอะ จาก เสียศูนย์ไปตั้งเท่าไหร่300-400นี่แหละเขาเรียกว่าการตั้งศูนย์ครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะมาตั้งศูนย์ก็มาเด้อเดี๋ยวทางเรามีบริการตั้งให้นะครับนี่แหละครับช่างจันนะครับ ผู้ที่ไลฟ์สดกับ FC อยู่นะครับ นี่ก็เคยเป็นลูกค้าประจำกันช่างจันก็เคยไปซื้อของที่ร้านป๋าป๋าก็มาอุดหนุนช่างจันแล้วก็ แบ่งปันกันไปนะครับ โอเคสุดยอดเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปครับ